บ้านนา channel สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมและก็สวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านเนาะครับ มื้อนี้ก็ มาเกี่ยวข้าวนาปลังเนาะครับหลังจากที่ว่าได้อัดคลิปไปอัดคลิปโดนแล้ว อันนี้เป็น เพิ่นว่า ไก่ทองคำแปดห้าเนาะครับนี่ ฮวงใหญ่ครับเพิ่นว่าน้ำหนักดี เมื่อกี้ก็เกี่ยวไปแล้วแปลงหนึ่งเนาะครับ ประมาณสามไร่ ไป สามตันเนาะครับเมื่อกี้ อาจารย์ทางสารคามเพิ่นก็มาซื้อเนาะครับซื้อ ช่อง YouTube เพิ่นก็ แฮปปี้การเกษตร channel ครับเพิ่นมาขอซื้อไปเฮ็ดพันธุ์เนาะครับ รู้สึกว่าเพิ่นว่าน้ำหนักดีเนาะครับนี่ให้ผลผลิตหลาย เพิ่นสิซื้อไปเฮ็ดพันธุ์แล้วก็ จำหน่ายเมล็ดพันธุ์เนาะครับ สำหรับผมก็ มากับบ่าวโจคือเก่าล่ะครับ ก็ได้อัดคลิปแต่ช่วงเกี่ยวข้าวนาปีแล้วก็หยุดไปโดนครับผม ตอนนี้ก็ได้ลงเกี่ยวข้าวมื้อนี้มื้อที่สองครับ แดดร้อนเนาะครับช่วงนี้ ร้อนเอา รักษาสุขภาพนำเด้อครับท่านผู้ชม กินน้ำหลายๆครับ อย่าออกไปตากแดด ครับถ้าบ่จำเป็น เดี๋ยวมันสิเป็นคือเพิ่นเนาะครับ เพิ่นว่าโรคหยังก็ heat stroke เนาะครับ อากาศร้อน พูนครับมาแล้วครับ ป่าหญ้าผือหลายครับ เพราะว่าเพิ่นหาก็เฮ็ดปีแรกครับนี่ มันก็เลยบ่ค่อย งามปานใดเทิงบ่พอน้ำครับ แต่ว่าเขาก็ หม้องงามหม้องบ่งามครับก็ถือว่า ข้าวพันธุ์สายพันธุ์นี้ก็ ก็รู้สึกว่าสิผลผลิตดีอยู่เนาะครับ ฮวงใหญ่ครับผมเบิ่งไปเบิ่งไกลๆแล้ว ครับพู้นล่ะครับ โซเฟอร์กับบ่าวโจคือเก่าล่ะครับ บ่าวโจขึ้นรอบค่ำเนาะครับ เกี่ยวแปลงนี้แล้วก็สิเข้าเมือครับ มันเกี่ยวกลางคืนบ่ได้คือข้าวนาปีเนาะครับ เพิ่นสิไปขายเกี่ยวแล้วไปขายเลย มาแล้วครับ บ่าวโจ ทีมงานไอ้หนุ่มหมอนคิวคือเก่าครับ วันมีผู้สาวครับ ก็เลยกอดหมอนคือเก่า ไปแล้วครับ น่าสิได้ประมาณจักสองอุ้มกว่าๆเนี่ยครับ มันบ่พอน้ำปานใดครับ น้ำคลองมันบ่ค่อยดีปานใดครับ มันนั่นบ่ทั่วถึง นี่ครับมาเบิ่ง ฮวงข้าวใกล้ๆเนาะครับ งามอยู่ครับนี่ผมว่านี่ ฮวงข้าวงามครับ เกี่ยวข้าวนาปลังบ่ได้ไล่หนูคือนาปีเนาะครับ อันเกี่ยวข้าวนาปีนี่ มีอาหารพร้อมครับ หนูนา มื้อเช้าก็ได้เติมน้ำมันประมาณ สองพันห้าร้อย ครับ ออกมาเกี่ยวได้ สิบกว่าไร่น้ำมันหมดก็ถือว่าน้ำมันเปลืองอยู่เนาะครับ แต่ก็บ่ทันได้คำนวณอยู่ว่ามันถูกไร่ละจักลิตรครับ หรือว่าน้ำมันมันได้น้อยลง เพิ่งเติมไปเมื่อกี้ครับ พันหนึ่ง เพราะว่าใกล้สิค่ำแล้วเลยบ่ได้เติมหลาย รถยันมาร้อยสิบแปดแรงเนาะครับ วาย เอช หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ เกี่ยวข้าวนาปลัง ก็ส่วนมากผมก็เห็นแต่ รถใหญ่เนาะครับลง อันนี้เราก็เอารถ แท็กยางลงมาเกี่ยว มันเป็นรถกลุ่มเนาะครับ ก็เลย ดีกว่าจอดไว้ซื่อๆเนาะครับ พอได้ซื้ออะไหล่ ซ่อมมาซื้ออะไหล่ใส่นาปีเนาะครับ ก็ห้าโมงกว่าแล้วเนาะครับสิค่ำแล้ว ข้าวสวยๆครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆการติดตามครับผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ผู้ที่ติดตามทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงเนาะครับ ดื่มน้ำหลายๆ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้เนาะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ